ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ในวัย 30 ปี ไม่อ่อนโยนอีกต่อไปหลังชุดที่ใส่ทำหลุดโฟกัสเต็มๆ ไม่ว่าจะโพสต์ภาพไหนออกมาให้แฟนคลับได้เห็น ก็มักจะสร้างเสียงฮือฮาอยู่เรื่อยๆ สำหรับใบเฟิร์น พิมพ์ชนก พอล่าสุดวันนี้ 19 ตุลาคม 2022 ใบเฟิร์นได้โพสต์ภาพของตนเอง อวดงานศิลปะ เป็นภาพวาดปลาโลมาสุดสวยที่แฟนคลับต่างพากันชื่นชมเป็นอย่างมาก แต่งานนี้ก็ไม่วายหลุดโฟกัส เพราะเสื้อที่ใบเฟิร์นใส่นั้นมันแซ่บเวอร์สุดๆ บวกกับความขาวออร่าแล้วก็ยิ่งทำให้หลุดโฟกัสเข้าไปใหญ่ หลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย ทั้งชื่นชมภาพวาดและชื่นชมความสวยของใบเฟิร์น